พี่ฟ้าใสพูดแล้วดูมีพลังมาก ขอบคุณค่ะ เจอตัวจริงที่งานรอบ battle พี่ฟ้าใสสวยมากค่ะ ดีใจมาก จริงๆวันนั้นอ่ะก็คือ เดี๋ยวพูดเรื่องชุดนิดนึง คือวันนั้นชุดของ Elis เขาเป็นสปอนให้ใช่ไหมคะ แล้วเขาก็บอกว่าเออแบบคุณฟ้าใสเลือกสี แล้วก็เลือกดีไซน์ของชุดสูทได้เลย เดี๋ยวเราจะให้คุณฟ้าใสเลย แล้วก็ตอนนั้นก็ เหมือนเป็นครั้งแรกอะที่เราสามารถที่จะเลือกแล้วก็ดีไซน์ชุดสูทออกมาเองก็เลยดีใจมากที่ทุกคนชอบลุคสูทส่วนลุคของชุดราตรีเนาะก็คือชุดเปิดมงก็จะเป็นชุดของ Emotion PA Emotion ค่ะ ก็ตอนนั้น PA ก็เป็นคนดีไซน์เองเลย ก็เลยแบบรู้สึกว่าเออแบบดีใจที่ทุกคนชอบทั้งสองลุคของฟ้าใส เวลาพี่ขึ้นพูดเวที พี่มีเทคนิคยังไงให้พูดแล้วน่าฟังบ้างคะ จริงๆมันก็จะมีเทคนิคแบบ พูดยังไงให้มีเสน่ห์หรือว่า charismatic communication skills นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวฟ้าใสจะแยกออกมาพูดอีกทีนึงทีหลังดีกว่า เพราะว่าถามว่าทำได้ไหมทำได้แน่นอน เพราะว่าหลักๆเลยอ่ะจริงๆมันอยู่ที่หลาย ๆ อย่างอะค่ะในเรื่องของ public speaking skills แต่วิธีการพูดหลัก ๆ เลยอะคือทำยังไงให้ตัวเองไม่ monotone แล้วก็รู้ว่าจังหวะไหนที่เราควรที่จะ emphasize หรือว่าจังหวะไหนที่จังหวะเนาะจังหวะไหนที่เราควรที่จะเน้นประมาณนี้มากกว่า ใช่ หลัก ๆ เลยคือเราก็ควรจะพยายามพูดให้กระชับได้ใจความพูดออกจากใจ แล้วก็เน้นในเรื่องของ intonation ต่าง ๆ ค่ะ อันนี้คือแบบ สั้น ๆ เนาะแต่ว่าจริง ๆ มันมีเคล็ดลับมากกว่านี้ เจอตัวจริงที่งานรอบ battle พี่ฟ้าใสสวยมาก ๆ ค่ะ สรุปใครอยู่ในผ้ากลุม ไม่มี พูดแบบนี้น่ากลัว เดี๋ยวเหอะ very big fan ค่ะ ขอบคุณค่ะ ฟ้าใส ตอนมงฟ้าใสรู้สึกยังไง แหม เอาจริง ๆ ครั้งแรกอะเวลาที่ประกาศชื่อก็เหมือนแบบว่า เฮ้ย สังเกตไหมฟ้าใสจะจับมงแล้วแบบ เฮ้ย ฉันมงจริงๆเหรอ แล้วก็แบบคิดว่าแบบมันก็เป็น feel แบบว่าเหมือน เอาจริงๆนะมันเหมือนเป็น feel ฝันอยู่อะเหมือนมันเป็น moment ที่ เราคาดหวังไว้แต่มันแบบเฮ้ยมันเป็นจริงแล้วเหรอ แล้วเราก็จะจับมงกุฎตลอดเวลาว่าแบบเฮ้ยแบบจับอยู่มันอยู่ตรงนั้น ฝันยังไงปกมือยิ้ม <laughs> แบบนี้เลย ก็จริงๆอ่ะเหมือนกว่ามันจะแบบรู้สึก settle in ว่าแบบอันนี้เป็นเรื่องจริงก็ตื่นขึ้นมาวันถัดไปก็ยังมองมงกุฎใช้เวลาเกือบอาทิตย์หนึ่งนะกว่าจะมันจะรู้สึกว่าแบบเออฉันได้จริง ๆ ก็เลยแบบจริง อยากฝากอะไรถึงน้องๆผู้เข้าประกวดสระบุรีที่กำลังจะเข้ากองไหมคะ เอานึกว่าเข้ากองอย่างเป็นทางการแล้ว เอาจริงๆนะวันนั้นอ่ะคือแอบเสียดายนิดนึงคือวันนั้นฟ้าใสก็เขียนรายละเอียดเหมือนกันว่าแต่ละคนมีอะไรที่ทำได้ดีอยู่แล้ว หรือว่าบางคนอาจจะมีอะไรที่อาจจะแบบไปเพิ่มไปปรับปรุงนิดนึงอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ กระดาษอันนั้นอะอยู่ที่นั่งฟ้าใสดังนั้นแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่จำได้คือมีคนคนหนึ่งอะค่ะที่เหมือนพูดเกี่ยวกับการที่ ช่วง empowering speech อะ เขาพูดเกี่ยวกับตัวเอง กับการที่เขาทำงานในบาร์เนาะ อันนั้นคือรู้สึกว่ามันเป็น story ที่ touch ใจแล้วก็มันเห็นถึงความพยายามที่ไม่ว่าจะเกิดมาในสถานการณ์แบบไหนในฐานะอะไร แต่เขาสามารถที่จะผลักดันตัวเองให้ไปมีชีวิตที่ดีขึ้น ล้วนแต่จากใจตัวเองที่พร้อมอยากจะเดินหน้าต่อไปอะแล้วรู้สึกว่า story อันนี้มัน touch ใจมาก แล้วจริงๆแบบชอบความ real ความ real แล้วความพยายามของเขามากๆ อันนี้ฟ้าใสก็เป็นกำลังใจให้น้องคนนี้มากๆเลย แล้วก็มีอีกหลายคนนะที่ฟ้าใสเชื่อว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นน่ะ น่าจะเห็นเขาเป็นตัวแทนจังหวัดจังหวัดใดจังหวัดหนึ่งในการประกวดแน่นอน เพราะว่าหลายคนเขามีศักยภาพอะแล้วเขามี potential ในแต่ละด้าน คือเรียกว่าความโดดเด่นในแต่ละด้านดีกว่า จริงๆ บางคนอาจจะมีในด้านของความสูง ความสวย performance ในเรื่องของการพูด empower ในเรื่องของภาษา ในเรื่องของ business ในเรื่องของหลาย ๆ อย่างอะที่รู้สึกว่ามันเป็นแค่ก้าวแรก เป็นแค่ก้าวแรก แล้วก็รู้สึกแบบน้องเก่งมากเลยที่ก้าวมาในจุดๆนี้ในก้าวแรกนี้ แล้วก็อยากจะให้น้องเดินต่อไป เพราะเชื่อว่าน้องก็มีศักยภาพที่จะเป็นหนึ่งในตัวแทนจังหวัดในการประกวด Miss Universe Thailand แน่นอนค่ะ น้องไดย่าอ๋อ ชื่อน้องไดย่าใช่ไหม จริงชื่นชมน้องจริง ๆ แบบชอบ story ของน้องมาก ตอนนั้นแบบอยากให้น้องเข้าห้างมากเลยอะแบบจริง ๆ เลยแบบจริง สามารถ story ของน้องอะสามารถที่จะเป็นแรงบันดาลใจและ inspire กับหลาย ๆ คนที่อยู่ในสถานการณ์คล้าย ๆ กับน้องได้เลย อันนี้จากใจจริงนะ อยากจะให้น้องไปต่อ พี่คิดว่าวีนาควรปรับอะไรไหมคะ วีนาควรเพิ่มอะไรไหม อือหือคำถาม เออ เอาจริง ๆ นะ หนูคิดว่าครั้งนี้วีนาก็มาในอีกเวอร์ชันหนึ่งเนาะที่เรามองว่าจริง ๆ ปี 2023 อะที่เขามาก็คือเวอร์ชันที่แบบ best version ของเขาแล้ว แล้วพอมาเวอร์ชันนี้เราก็รู้สึกว่า เออ มันก็มีความ best version ของเขาที่มีความผ่อนคลายมากขึ้น ขอใช้คำนี้คำว่าผ่อนคลายมากขึ้น แล้วก็เวลาที่พูดกับสื่อจะรู้สึกธรรมชาติมากขึ้น แล้วมันก็อาจจะยังมีสิ่งที่เขายังต้องพัฒนาอีกนิดนึง แต่ว่าหนูเชื่อว่า หรือว่าฟ้าใสเชื่อว่าทางทีมของสระบุรีอะค่ะ ก็น่าจะสามารถที่จะ train น้องได้ แล้วก็พัฒนาจุดนี้ให้อุดรอยรั่วให้เหมือนแบบว่ามาพร้อมได้เต็มที่ค่ะ เชื่อว่าทีมน่าจะไปทำการบ้านค่ะ แต่ว่าวีนาปีนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งคนนะคะ ผู้เข้าประกวดที่เรียกว่าตัวเต็งเลย แล้วก็เรียกว่าเขามีความ full package แล้วก็เชื่อว่าน้องก็จะรู้ว่าจุดเด่นของน้องคืออะไร จริงๆอ่ะวันนั้นน้องก็ทุกคนก็จะเห็นนะว่าสิ่งหนึ่งที่ขอชม ขอชื่นชมเลยในวันนั้นที่เห็นในรอบของการตอบคำถามก็คือ การตอบคำถามภาษาอังกฤษที่smooth แล้วก็ natural มากขึ้น อันนี้คือรู้เลยว่าน้องน่าจะไป train ในเรื่องของการตอบคำถามภาษาอังกฤษมา อันนี้ก็เลยขอชื่นชมว่ามันมีการพัฒนาที่ฟ้าใสเองเห็นจากปี 2023 มาปีปัจจุบัน 2025 ค่ะ มีทริคการดูแลหุ่นไหม <laughs> เอาจริงๆนะ คือช่วงนี้ฟ้าใสไม่ค่อยมีเวลาเข้ายิมเท่าไหร่อะค่ะ แต่ว่าทริคการดูแลหุ่นของฟ้าใสก็คือในเรื่องของการควบคุมอาหาร IF หลักๆ แต่จริงๆ ถ้าเกิดใครมีเวลาก็อยากจะให้เข้ายิมเพื่อที่จะ fit and firm ใช่ แต่ว่าอาหารมันก็สามารถที่จะช่วยให้เราแบบ ในเรื่องของน้ำหนักได้ในระดับหนึ่ง แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าการควบคุมอาหารน่ะต้องแล้วแต่ว่าเรา มีงานแบบไหนต้องออกแรงมากน้อยแค่ไหน ถ้าเราจะต้องใช้สมองหรือว่าใช้แรงอะไรแบบนี้ค่ะ ก็อย่าอดอาหารหรืออย่าแบบลดปริมาณของอาหารจนมากเกินไป เพราะมันอาจจะทำให้เราเป็นลมได้เหมือนกันจริง ดังนั้นแบบถ้าเกิดสมมุติเราสามารถลดของทอด ของหวานแบบชานมไข่มุก หรือ อะไรแบบนี้ได้อะค่ะ อันนี้มันก็อย่างน้อยมันก็จะหรือว่าแบบ โค้ก ของอัดลมน้ำอัดลมใช่ไหมอันนี้มันก็จะช่วยได้แบบ ลองสังเกตการเปลี่ยนแปลงวิธีการกินดูค่ะ อยากเห็นฟ้าใสไปเดินพรมแดงที่เมืองคานอีกจังขอบคุณค่ะ จริงๆมีหลายคนถามฟ้าใสเหมือนกัน แต่ว่าพอดีปีนี้มันเป็นปีที่มันเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นช่วงการประกวด MUT จังหวัดค่ะ ปีนี้ฟ้าใสก็เลยเลือกที่จะรับงานก่อน การที่ผู้หญิงคนหนึ่งต้องอยู่เพื่อลูกและลูกยังเด็กอยู่ทั้งที่เขาไม่ได้รักสามีของเขาแล้ว คุณแอนค่ะ นึกถึงตอนที่ฟ้าใสขึ้นเวทีการประกวด MUT เลย เสียดายโซฟีมากตอบคำถามไม่ได้เลยจริงๆ ฟ้าใสคุยกับน้องก่อนที่น้องจะขึ้นก่อนที่ฟ้าใสจะขึ้น เปิดตัวมงเนาะแล้วตอนนั้นก็คือน้องก็บอกเองเหมือนกันว่าน้องเหมือนแบบมีความตื่นเต้นน้องมีความตื่นเต้นในวันนั้นจริงๆค่ะ แต่ว่าหนูอะขอพูดเลยว่าโซฟีจาก Grand มา Universe อะเขาเปลี่ยนลุคได้เหมาะกับ ความแบบ Universe มากๆ แล้วรู้สึกว่าเออแบบไม่เคยคิดว่าน้องจะมาในลุคนี้รู้สึกว้าวในลุคแล้วก็ performance ก็แน่นอนเนาะไม่ว่าจะเวทีไหนน้องก็แบบเด่นเรื่อง performance อยู่แล้ว ดังนั้นสำหรับน้องก็คืออย่างที่บอกค่ะก็น่าจะเป็นในเรื่องของการตอบคำถาม อันเนี้ยก็ถ้าน้องจะไปต่อในจังหวัดอื่นๆนะคะ ก็จะพัฒนาเรื่องนี้ โซฟีควรปรับตรงไหนบ้างคะ ตรงนั้นเลยค่ะ เอาจริงๆ หลักๆก็คืออาจจะต้อง train Q&A ค่ะ อยากเห็นฟ้าใส train ตอบคำถามให้วีนา โดยเฉพาะการจับเวลาตอบให้ยืนบนเวทีตอบกับไมค์แบบจริงๆ เอาจริงๆนะไม่จำเป็นต้องอยู่บนเวทีก็สามารถที่จะ train การตอบคำถามได้ อันนี้คือไม่ใช่สำหรับวีนาแต่สำหรับทุกคนนะ คือจริงๆอ่ะการที่ซ้อมดีที่สุดคือการซ้อมเสมือนจริง แล้วการซ้อมเสมือนจริงที่อาจจะไม่สามารถไปซ้อมอยู่บนเวทีได้อะสำหรับคนที่มีประสบการณ์กับเวทีต่างๆ แล้วอะทุกครั้งที่เราขึ้นเวทีเราก็จะรู้สึกเหมือนแบบว่าความตื่นเต้นหรือความ nervous ความกังวลมันก็จะลดลงเรื่อยๆใช่ไหมคะ โดยเฉพาะของวีนานี้เป็นครั้งที่ 4 ของน้องแล้วเนาะ น้องก็ไม่จำเป็นจะต้องซ้อมบนเวทีอีก เพราะว่าน้องก็เคยมีประสบการณ์กับการตอบคำถามบนเวที แต่จริงๆสำหรับทีมสระบุรีเนาะเพราะว่าฟ้าใสไม่ได้อยู่ในทีมสระบุรีสำหรับทีมสระบุรีเชื่อว่าจะต้องมีการ train น้องอยู่แล้ว แล้วก็วิธีที่ดีที่สุดก็คือการ train ยังไงให้ตอบให้ทันเวลาที่ MUT เขาจำกัดเอาไว้ค่ะ อันนี้ก็คือต้อง train แบบนั้นเลย นอกเหนือจาก content เนาะคือเนื้อหาของคำตอบก็คือในเรื่องของเวลาที่จำกัดด้วย จะได้ไม่ใช่ว่าตอบแล้วอาจจะหมดเวลาแล้วก็ไม่ดับอันเนี้ยก็คือไม่ใช่สำหรับวีนาแต่สำหรับทุกคนเลยค่ะ ทุกคนก็คือไม่ใช่แค่ฝึกการตอบคำถามให้ได้ content ที่ดี แต่ว่าฝึกยังไงให้ตอบภายในเวลาที่จำกัดไว้ด้วย คิดว่ากชเบลต้องปรับปรุงแก้ไขตอนไปเวใหญ่ไหมคะ กชเบลเหรอ เอาจริงๆนะกชเบลตอนที่ประกวดในไทยอ่ะเขามีความเป๊ะในทุกๆด้าน เรื่องหุ่นก็ดี เรื่องการเดินก็ใช่ performance การ business ก็แบบเลิศในเรื่องของทุกด้านอ่ะรู้สึกว่าเขามี full package อะเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่มี full package คือฟ้าใสยังไม่เคยเห็นเขาพูดในภาษาอังกฤษอะก็เลยไม่รู้ว่าน้องเก่งมากน้อยแค่ไหน แต่ถ้าเกิดสมมติไปเวใหญ่แน่นอนว่าจะต้องมีการพูดภาษาอังกฤษหรือว่าสื่อสารกับเพื่อนๆอยู่แล้ว การตอบก็เป็นภาษาไทยแปลเป็นอังกฤษก็ได้มั้ง แต่ว่าจริงๆอะถ้าสมมุติไปเวระดับประเทศแล้วก็สื่อสารกับเพื่อนๆอะก็แค่เรื่องภาษาอังกฤษไหมคะที่ยังไม่เคยเห็นน้องพูดแต่ว่าน้องมีความ entertain มี business มีความ performance มีหุ่นมีแบบ full package แล้วอะเอาจริงๆ น้องเป็นคนคนหนึ่ง Miss Grand Thailand คนหนึ่งที่แบบเพียบพร้อมมากเลย I wish Paveensuda would be on the committee for the final round of Miss Universe this year. Oh, thank you, Lena. สระบุรีม้ามืดในสายตาฟ้าใสมีไหมคะ คือเอาจริงๆ ฟ้าใสขอใช้คำว่าม้ามืดคือคนที่ไม่ใช่ตัวเต็งอะม้ามืดคือคนที่ไม่ใช่ตัวเต็งกับมวยรองเนาะซึ่งถามว่ามีไหม คือมีในแต่ละด้านอะเพราะว่าคำว่า beauty queen คำว่า business แล้วคำว่า brain เนาะก็จะมี 3 ด้าน ซึ่งรู้สึกว่าบางคนว้าวในช่วงของการเดิน บางคนว้าวในเรื่องของแบบ ลุคบางคนว้าวในเรื่องของคำพูด บางคนว้าวในเรื่องของเทคนิควิธีการแบบขายของ คือแต่ละคนจะว้าวไม่เหมือนกันอะดังนั้นถามว่ามีม้ามืดไหมมี แต่ว่าเวลาที่มันจำกัดมันก็เลยไม่รู้ว่าคำว่าม้ามืดเนี้ยมันสามารถที่จะทันไหม หรือว่าน้องอาจจะต้องไปจังหวัดอื่น เพื่อที่น้องจะได้ใช้ได้มากที่สุด แต่มีหลายคนที่น่าสนใจมากเลยค่ะ